ก็ขอบคุณ สิ่งที่แท็บนะครับ ก็ ไม่เคยทิ้งผมเลยผมรู้สึกว่า งานสิ่งผมก็แบบ คือที่พี่หมูพี่ทุกคนที่แบบ เป็นแบบ แม่แม่จริงแม่แม่เลยครับว่าเขาก็ ไม่ทิ้งผมทุกคน ทำให้ผมอะ แล้วผมขอบคุณครับ
ไม่ร้องไม่ร้องกอดหน่อยกอดหน่อย
อ่า
ไอ้กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
อ่ะ
กอดหน่อยกอดหน่อยโอ้หน่อยโอ้หน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
สองคนนู้นเข้ามานี่อวยพร มาอวยพร
กอดหน่อยโอ้หน่อยโอ้หน่อย
อวยพรพี่กันหน่อยนะ อ่ะมากอดก่อนมากอดก่อนมากอดก่อนโอ
โอ้หน่อยกอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
้
โอ้กอดหน่อยกอดหน่อย
นี่มึงเคารพใช่ไหม นี่มึงเคารพพี่ใช่ไหม อ่ะมาอวยพรพี่กันหน่อย
ครับผมก็ ไม่ทิ้งหรอกเนาะ ก็ <laughs> Happy Birthday ครับ ก็มีความสุขมากๆนะครับ ก็ เป็นพี่ที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไป ก็ วันก่อนทักผมมาชวนมางานวันนี้ ผมบอกว่า ผมไม่ว่าง <laughs> ผมติดงาน แต่งานก็คืองานนี้แหละครับ ที่ผมจะมาก็มีความสุขมากๆนะครับ เป็นพี่ที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไป